มา ไอคอนสยาม มากินอาหารบนเรือ ไม่รู้ต้องไปตรงไหนยังไงยังงงอยู่เลย เดี๋ยวว่ากัน แต่วิวสวยมากๆจริงๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดูไปดูกันได้นะครับ วิวสวยมากๆ คนเยอะเลย ก็มีแบบ ว่าสร้างอะไรมาให้แบบให้ถ่ายรูปเล่น ซึ่งเออดูยิ่งใหญ่ดี มา หาท่าเรือที่ขึ้นอยู่ เห็นบอกว่าท่าเรือที่สี่ เดี๋ยวเดินไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ปัญหาอยู่ที่ว่า เรืออยู่ตรงไหน เดี๋ยวรอดูกัน คิดว่าน่าจะอยู่ตรงกลางแม่น้ำอยู่ นะ ลำที่เราจะขึ้นกันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้ขึ้นแล้ว โอเค เข้าท่ามาแล้ว มี พนักงานยืน ต้อนรับอยู่ ว้าวเลย กำลังจะรอ ขึ้นเรือ นะครับ ถึงแล้วเรียบร้อย นะครับ อยู่บนเรือแล้ว ก็นี่โต๊ะอาหารนะครับ ดีงามมากๆ แล่นแล้วนะครับ เยี่ยมยอด วิวยังแจ่ม วิวแบบ สุดยอดมากๆ เหมือน พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นะครับ โอ้ บรรยากาศแบบสุดยอดมากๆ เยี่ยม โว้ กำลังลอดสะพาน นี่ สะพานพุทธนะครับ เมื่อกี้เราก็ยืนแล้วก็แบบไม่รู้ว่าหัวจะชนสะพานหรือเปล่า สะพานพุทธนะครับ
I'm the rain and night, night, beside the green green you were showing the world and and for I just you know the news from me. You the feeling you try to leave me. Oh. เดี๋ยวตอนเย็นๆมุกกลับยังจะสวยมากนะคะวัดอรุณ โอ้ก็ใจหรือใจเลยนะ โอ้
เป็นการเห็นวัดอรุณที่ใกล้ที่สุด เท่าที่เห็นมาถ้าไม่นับ การเดินเข้าไป อันนี้คือการนั่งเรือแล้วเห็นแบบ พระอาทิตย์ตกอะไรอย่างเงี้ยอยู่บนเรือ โอ้ โคตรฟิน บรรยากาศดีมากๆ ลอด สะพาน เขาก็เปิดเพลงเต้นกัน บรรยากาศแบบคึกคักมากอ่ะ นะครับ วิวสวย ก็ แนะนำให้มากันได้นะครับ วิวดีมากๆ ก็ ลมเย็นสบายนะครับ อาหารก็อร่อย แล้วก็ ดนตรีไพเราะ กำลังรอน้ำพุเต้นระบำอยู่นะครับ อารมณ์เหมือนแบบ ที่สิงคโปร์อะไรเงี้ย ใครเคยไปก็จะได้เห็น อันนี้ก็ที่บ้านเราก็จะเป็นที่เนี่ยแหละไอคอนสยาม ยังไม่เคยมาดูเหมือนกันพอดี อ่ะ ลงเรือเสร็จก็ ก็ต่อเลยแล้วกัน รอสักไม่กี่นาทีเดี๋ยวก็มาแล้ว นะครับ
Um, what time?
โอ้อันนี้เจ๋งมากเป็นม่านเลย น้ำกระเซ็นมาด้วย สุดๆ แบบว่าอารมณ์เล่นสงกรานต์นี่ยิ่งลุยได้นะ เปียกแบบ เปียกอะ เล่นสงกรานต์ชัดๆโอ้ย อันนี้คือเล่นสงกรานต์ชัดๆ โอ้ยสุดๆ เออ โอเค ปิดทริปของจริงเปียก มาดูน้ำพุ เอาเสื้อกันฝนไปด้วย สุดยอด สวัสดีครับ บ๊ายบาย